นะครับพี่น้อง ตัวนี้จ้ะ ระยะทางพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เหมาเพิ่น3,000ครับพี่น้อง สระค่อนข้างสิใหญ่แน่อยู่ครับ น้ำคือสิบ่เลิกครับพี่น้อง เบิ่งจากท่อพญานาคแล้วมัน บ่ค่อยชันแรงเนาะครับ ปลาค่อนข้างสิบ่หลายอยู่ครับพี่น้อง กับทีมงานเก่าอีกคือเก่าล่ะครับทีมงานเสี่ยโป้ครับ ช่วงนี้ก็สิ สูบน้ำไว้จักหน่อยเนาะครับเนาะ มื้อเช้าจั่งสิได้มาสูบต่ออีก เทื่อหนึ่ง เอามาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ครับก็สวัสดียามเช้าอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ทีมงานได้สูบน้ำไว้แล้วเนาะครับเนาะ ตั้งแต่ ดึกแล้วครับ ผมก็ออกมานำบ่ทันเนาะครับเนาะพี่น้อง ปลาค่อนข้างสิหลายอยู่ครับสระนี้
ใส่มีด ใส่สอด พอละใส่หลายเลยถอนหัวเสร็จ
ใส่หลายเสียบหลายว่ะ
หาได้พัดมือแรงนี่ดิเป็นยังสิบ่หลายหลายล่ะ มันบ้างไหม
ต้มปลากำลังเดือดครับพี่น้อง ต้มปลากำลังพิโรด เตรียมกับข้าวกับน้ำเนาะครับพี่น้อง กินแล้ว ก็จะได้ลงจับปลา ถ้ากินข้าวนำกันนะครับพี่น้องเด้อ
เขาคือขาวแห้งแท้ซะดอก
มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะต้มปลาฮ้อนๆครับพี่น้อง
บอกเขาสิโละแล้ว
รู้ยัง
เขาจะขาย เขามาเก็บค่าเป็ดเด้
ต้มปลาฮ้อนๆครับพี่น้อง
เส้นเป็ดเขามาเลี้ยงเนาะ
เป็นมาเลี้ยง
บ่จ่ายเขาเถื่อเจ้าเขานั่นนำมาเก็บค่าเป็ด
ลูกน้องกับบ่จ่าย น้องก็จ่ายกันแรงเยอะ
ได้อยู่
2,000
อุ้ยอย่าว่า2,000โอ้ย2,000มายังดูล่ะ
เดือนละพัน
บ่ได้เขาบ่จ่ายค่าแรงเอาแค่
2,000 หาไว้นะ
เดี๋ยวกับพี่เขาเสียสินอีกดอกมูโตพากัน
ขาย ขายโหลดวะ
ข้าวนำกันครับพี่น้อง
ไปกินเราให้แต่พี่เขากินนำแล้วก็เสียสินอีก
เลย
เอาว่าตาจงวะ
หืม
แต่ว่าไหนทำงาน
ข้างนอก
ครับหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็สิได้ลงจับปลากันเนาะครับเนาะ ครับปลากันต่อในเช้านี้ครับ
บ่อยอะ
หอยจูบมีแต่เนื้อใหญ่ๆ
ไม่ไงเนาะ
มาเป็นการรวบ
โอ้ว่าไปเจอแต่ปลาวะ
มันยกเงาต้าน
มีแต่ปลาคอใส่สวยๆครับพี่น้อง ค่อยขอดค่อยจับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง คนหน่อย
รถสื่อมือซ้อไปบน อร่อย
อันนี้ อุ้ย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 พี่น้องอุ้ยอุ้ย
นี่ในสระนี่ นี่เด้ นี่ในสระ
เจ้าสะ ใส่สวยๆครับพี่น้อง ตัวนี้จ้ะ เจ้าสะ ปิดปิดปิด ไป ระยะทางจากสระเนาะครับพี่น้อง เอาปลาไป ใส่รถครับประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละครับอู้นฝ่าย้อนๆพี่น้อง ลมแห้งครับดีครับ เราจับไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ มามามา ความสุข เล็กๆน้อยๆเนาะครับ ลูกหลานมาจากกรุงเทพ ใกล้สิเสร็จแล้วครับอีกน้อยๆพี่น้อง เหลืออีกบ่หลายครับ ระยะทางพี่น้องมองเอาปลาไป ใส่ลังนะครับ ประมาณโลนึงนี่ละ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
เอาเว้ย
<laughs> แหงวัดติ เอ้ยสุมกันอยู่หันเนี่ยสาม ตัวให้ได้เด้อ สาม สี่ ปลาดุกเหลือง
ทำไว้
หมุนลงหัน
เต็มมือละล้น
เดี๋ยวสิเต็มมันวะ
หมุนอยู่เงาบัวนี่เนาะ สองปลาดุกตัวหนึ่งได้ เอาเฮียงปลาดุก เลือดละนอนบาดไหมโจกบักหอยเสลีไหม
ดึงไป อู้เดี๋ยวแตกข้างแตกข้างแตกข้าง
อุ้ย
แตกข้าง
หลายปานนี้นับบ่ได้เด้
แตกข้างกันต่อ มาไปดู
มีแต่ปลาปอกเด้
ปอก
อุ้ยปลามับเลยเหรอวะ
สองสามปอกปอก สามมือ
คำเดือนละ3ตัว
<laughs>
ไงที่เอาบ่เหลียวอ่ะ
โอ้ทางผู้ห้วยใส่กันมันใหญ่ลีเลยมีร่างใส่นะถือ
อืม สัมผัส เมเดียวเนาะ
ปลอก
รุ่นนี้ยะ
เป็นคัน
รุ่นนิ้วมือ
เป็นมือซ้าย
พญายขอดไปผุดซ่องตัวได้ สำแขน
จานโลดจานโลด
ครับผมเสร็จสิ้นภารกิจครับสร้างไว้นี่สร้างไว้นี่ เหมา3,000ครับพี่น้อง
ขามาจากปี ขา ท่านใน คือจังใหญ่ คือใส่อยู่5 บาท 10 บาท
โอ้ยลมเลยพี่น้องเอ้ย
เท่าไหร่สุด
ครับถ้าไปเบิ่งกันอีกทีหนึงตอนไปส่งป้าเนาะครับพี่น้อง
ยิ่งกดมา บอยังมันติดออก พยาฟอน ไม่หาย ไปเงื่อน ไปเงื่อน
โอ้ยแต่กูทายลำบากดิ พาพี่น้องไปส่งป้าครับพี่น้อง
ยักษ์กับยายอ่อนโอ้ยอินเนาะ คอยเกียร์ลงมือ
ไปเอา
เอา
บ่หล่อนนะว่าถิ่มปีลงอยู่
ถ้าคนเมาคุณว่า
บ่ได้คิดว่าของสิตายบ่ตายแล้ว ปีนี้ปลาดุกบ่ค่อยมี
ก็ดูว่าแต่
ปลาเข็งครับปลาเข็ง เข็งสองตะกร้าครับพี่น้อง
เราไอ้เราคือลุงแขนกันหลัง
อยู่แต่เราก็บ่ขี่ดอกเขานั่น
ประหยัดกับประหยัดแล้ววะ
ซื้อมาได้ซื้อมาบ่รับจ้างเลย
พูดว่าได้เลือกไว้นะฮะ
เรียกยังเรียก
พอมึงบ่เฒ่า ที่มีเงินเล่นเขาเล่นอยู่พูนว่าหมู่อีโซนหมู่จูน
ส่งไปเด้อมืออื่นเด้อ หน่อยๆนะครับตัวสั้น ราคาจริงๆเลยได้ ใส่ไปอันว่าใส่ยางทอง
ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่
โอ้ยปลาดุกไง
อยากให้ก๊อฟเนี่ยเอาปลาไต่ออกจากกระสาย
บ่มีมันบ่มี
ดูไม่เบิดเบิดบ่ล่ะ
อู้มันคนตาย
บ่มีหยังกับบ่มีหรอก อยากว่าจะเก็บใหม่อีกคือเก่า
ยักใส่คือกับสีแดงแล้วก็ง่ายกว่า
เห็นว่า
ต้นกลับคืนป่ะ
กลับไปอีกแล้ว
ของ
ไปหนาเขาเองเลย ถ้ามันไม่หนาบาง มันตกเยอะ
สารกับของใช้กับจะพัดติดตัว
เออมาเสร็จ
เอ้ยเกือบหลุดออก
สาวสักหน่อยก็เสร็จแล้ว
เต็มเต็มเต็ม
โอ้ยออกหมดแล้ว
เจ๊สิตักเธอเดียวตะกี้ก็บ่
มันบ่น้อยเด้ ตักบ่ถึง
เด้เสียงรถไฟพญานายมาเถอะเบิ่งงานนี่ มือเจียวบ่กัน
หมด
พญานายอีหลี โอ้
เอ๊ะตอนเราในที่ตัวเรา
เราหัวกันเนาะ
นี่ดิ ป้าบ้านเฮา
อยู่ไว้บ่แถววันละเพิ่น
อยู่ที่ขาดอก พญานายก็สิได้น้อยอยู่
นั่นล่ะ
พอดีเพิ่นมาส่งเจ้าหนึ่งนะครับพี่น้อง
อันนี้เนื้อ
มันมีปาก
ถ่ายร่วมๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
บ่ค่อยมีว่าปีนี้
มันสิหาครึ่งไหม
เอามึงเอาลงนะพวก
14ก็มี14กับเป็น28
ป้าสองอย่าง
นี่มา
นี่มันอยู่ได้นี่
เอาตัวนี้มาไหม
มีได้ยัง ว่าได้ปะเท้า
โอ้
บ่แม่น บ่ง่วงที่แดดก่อนให้มันเต้าดิ่งก่อนไหม เอาอีกตัวละ มันไงไรของเขา ฮะ
บ่
แม่นค่ะพี่
ร่วมไปให้เด็ดเท่นบอก
บอบ่ได้สั่งค่ะรอเบิ่งตัวนี้ก่อน
การตีไปถ้าเป็นไงเลยเด้อ เออเป็นไงไปเลย